ออกดาวอะถึงแล้ว เพื่อนเปิดร้านชาบูก็จะประมาณนี้ สั่งดูตอนนั้นยังไม่สิวกันเลยตอนนี้สิวขึ้นเฉยเลย มีคนหายไปหนึ่งคน เพราะว่า นางปวดฉี่มาก แบบปวดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอนางมา
เพื่อนมาแล้วนะคะ เตรียมสั่งอาหารกันได้เลย เขาว่าดังมากในเรื่องของหอย ร้านนี้จะปิดสามทุ่มครึ่งนะคะ ปิดแล้วปิดเลย แล้วคนในร้านคือเยอะมาก นอกจากในร้านจะเสียงดังมากๆแล้ว กลิ่นควันกลิ่นบุหรี่อ่ะ คือมันแบบตลบอบอวนใครไม่ชอบนี่ก็คือบายได้เลยนะ
เป็นไง อร่อยไหม
ที่ร้านยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะเลย แต่แนะนำในประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือ ควรสั่งมาอย่างละหนึ่งก่อน ถ้าอร่อยจริงถูกปากแล้วค่อยสั่งซ้ำนะ มีหลายเมนูเลยที่เราสั่งซ้ำ โดยเฉพาะจานนี้เลย เมนูหอยเชลล์ราดชีส ให้เป็นจานที่อร่อยแล้วก็ the best ของทริปนี้เลย
เมนู
อื่นๆก็เฉยๆ แต่ก็อร่อยดี มีความแปลก มีความไม่เหมือนไทย
น้ำจิ้ม
ของเขาจะมีความหลากหลายในการใส่ส้มปี๊ด แล้วก็จะเป็นเหมือนผงนัวใส่พริกไทย แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสูตรของเขาก็ถือว่าอร่อยแบบเทียบเทียบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยเลยอะอืม
จานนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ผัดกระเทียม
ส่วนอันนี้สั่งมาเทียบเป็นชีสเหมือนกันแต่เป็นหอยนางรม ส่วนจานนี้ไม่แนะนำ
มื้อนี้หมดไปเกือบล้านค่ะ
ทริปเนี้ย เป็นทริปแบบ
ทริปนรกไอ้สัส
มหันตภัยอ่ะ ไอ้สัตว์
มหันตภัยร้ายแรงอังกอร์มาก
เอ้ยเวน
อันนี้ปัญหาก็คือตอนนี้ห้าทุ่มละยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนรวมตัวกันอยู่ในห้อง เดี๋ยวรอเจ้าของอีกคนนึงมา เนื่องจาก
ตังค์ไม่ลงตัว
ตังไม่ลงตัวแค่วันแรกนะ
ไม่ใช่ว่าตัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า
ตังหายนะ
ไม่ใช่ว่าโคกันแล้วตังค์ไม่ลงตัวนะคะตังค์ใช้กันเองไม่ลงตัวของตัวเองค่ะ
งง เออเชี่ยงหลอนอะ
แล้วนั่งนั่งห่างกันเป็นแบบชั่วโมงแล้วอ่ะ อันนี้อันนี้คือแบบตามไม่ทัน เออ แต่ว่ากอยอ่ะมีหน้าที่แบบทำบัญชีไง เวลาจ่ายก็คือจ่ายที่กอยคนเดียว
กูจิกหมดเลยกูบอกก่อน
แล้วก็ส่วนเฟิร์นเนี่ยก็คือทำมาตั้งแต่ก็คือแบ่งตามสัดส่วนเข้ากองกลาง
มีใครช่วยกูตรวจด้วยเป็นสัตว์
เออ ใช่ อ่า แล้วตอนเนี้ยเหมือนว่าเงินอะไปเกินที่กอย เสร็จปุ๊บ
คดีพลิก
ก็หากันจนเจอ มาเจอที่เฟิร์น
อืม
ดึงเงินออกไปไม่ครบ แล้วตอนนี้รู้ละว่ามันเกินมาล้านกว่าบาท
อืม
แล้วมันจะไปไหนใบฝ้ายบอกว่าเงินมันมีสามล้านแล้วมันซื้อของ
มึงอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ผิดประเด็น
ไม่ใช่แล้วมึงฟังไม่หมดละ
เงินพวกกูเคลียร์กันตรงแล้ว
เคลียร์จบละกูไก่กอยจบแล้วนะ
เออ
เหลือ
เออ
ไอ้ไฟงอกมาจากไหนก็ไม่รู้บอก
ของไม่ฝ้าย
ฝ้ายงอกด้วย
เงินกูหายไปอีกล้านกว่าบาท
เอ้า
ไม่รู้ว่าใช้อะไร
เออ
สรุปมันงอกหรือมันหาย
ไม่ไม่คืออันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินพวกเราเงินมันเองคนเดียวเนี่ย
เออ เออ
มันใช้ยังไงให้หายไปล้านหนึ่งเดี๋ยวมาตามมาดูกัน
โอเค เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมันมา
ไอ้เชี่ยดีนะ
ไอสัตว์เอ้ย
กูแลกนี่ขนาดกูแลกมาแค่สามนะถ้ากูแลกมาสี่นี่กูงงกว่าเดิมอีกนะ
เออ สี่นี่คืออะไร สี่ล้าน
ไม่หมายถึงว่าแลกเงินของสี่คนแล้วแบบ
สี่ครั้ง อ๋อ ที่ ที่
มาแล้วมั้งนะ
ที่จริงอ่ะ ถ้าใบฝ้ายแบบมันให้แบบ มึงพร้อมกันอ่ะ
เออกูจะไม่งง
เออมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่มาละ
เอาแล้วอุ้ยมึงดูสลิปมัน
มา
นะ มาดูสลิป
มา
<laughs>
ไอ้แม่ย้อย
นี่ฮะ
วันนี้กูว่าจะหลับเร็วพักผ่อนไวๆตื่นแต่เช้า
สรุปไอ้เหี้ยตีสี่ละ เหลืออีกสองสามชั่วโมงแม่งครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อี อีโพครับมีสองบิน
เออ เท่าไหร่
มีสองแสนสองกับสี่แสนหก
อ่า อันนี้นักบัญชี
แต่อันนี้ก็ล้านหนึ่งแล้วใช่ปะถ้าถ้าถ้าสมมติว่า
เออ
เว้ยได้อาบน้ำกี่โมงวะเนี่ย
ร้อยสิบร้อยพันหมื่นแสน
เนี่ยมึงอาบห้องกูก่อนเลย
บวก
เสื้อกูอยู่ข้าง
เอาของของ
สี่แสน
บนเด้
เออมันก็ใส่ชุดเดิมไปก่อน
หก
แสน
กูจะอาบน้ำทำเพื่อ
อ่ะ
นี่ไงมึงใส่ชุดใหม่ดีชุดใหม่ที่มึงซื้อมาที่กูหยิบให้เมื่อกี้
แล้วก็อีกสองแสนเจ็ด
ให้ฝ้ายไปละ
ร้อยพันหมื่นแสนอ่ะบวก
เอาเหรอ
แล้วก็อีกห้าแสนสอง
มึงสระผมแล้วเหรอ
ใช่ เป่าแล้วเป่า
ร้อย
ไอ้เชี่ยโคตรไวมึงใช้ไดที่นี่ป่ะ
แห้งแล้ว แช่ แรง
นั่นแหละหมดแล้ว
แรงอยู่ ดี
หนึ่งล้านสี่แสนใช่ไหมแล้วอ่ะ
แล้วก็ให้อีกสี่แสนเจ็ด
อ่ะบวกสิบร้อยพันหมื่นแสน
นี่แหละที่กูใช้ไป
ล้านเก้า
สมองกูล้ามากเลย
ไม่อันนี้รวมรวมค่าน้ำหอมแล้วหรือยัง
<laughs> นี่เหี้ยอะไรแต่ละก่อน
หมดแล้วเพราะว่าน้ำหอมอีโคคาร์มันอยู่ในนี้เนี่ย
อ่ะน้ำหอมบินไหน น้ำหอมบินไหน
บินนี้
น้ำหอมบินไหน
แต่ตอนนี้เงินกูเหลืออยู่แค่นี้
น่าสงสารจังเลย
มึงนับเงินผิดตอนขามาหรือเปล่า
เออ
มันนับไม่แน่นอนมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
มันประมาณ
จริงๆมึงมีอยู่สองล้านหรือเปล่าแล้วมึงหล่อนเป็นสามล้าน
มึง มึง มึงแค่มึงแค่ประมาณน่ะ
ไม่ใช่
มึงไม่แม่นน่ะ
เหี้ยเนี่ย
ใช่เพราะมึงไม่แม่นน่ะ คือแบบมึงไม่มั่นใจอ่ะ
<laughs> มึงจ่ายบัตรเครดิตไปยังยัง
ยังไม่ทำอะไรเลย
หมื่นแสน
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแต่เงินหาย
ไฟได้เสื้อได้ไฟได้เสื้อผ้ามากี่ตัว
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
สาม
สามตัว
แสน
กอยได้มากี่ตัว
ตัวเดียว
ไอ้กอยได้มากางเกงตัว
เฟิร์นได้มากี่ตัว
กูได้มา
เริ่มแรกเลย
สอง
สองเหรอวะ
เออ
สองเองเหรอวะ
เออทำไมมึงจะว่ากูกระจอกเหรอที่มึงไม่ได้เยอะกว่ากู
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูรู้สึกว่าแบบเหมือนมึงจะซื้อแบบใกล้เคียงกับกูไง แล้วแบบดู
โอ้โห แม่มึงสิเอาเฮียอะไรมาใกล้เคียงเงินกูเหลือห้าล้านกว่า
เออ เอ้าไม่แล้วชุดนั้นน่ะ
แม่มึงสิ
เอ้าไม่เราเราจะ
มันหมดตูดแล้วเนี่ยฮะ
ไม่เราชุดไอ้เนี่ย ชุดที่เราไปล่าสุดเนี่ยของของวันเนี้ย
กูตัดทาวเวลการ์ด
ไม่ฝ้ายเรารู้หมดอ่ะมันมีอยู่
อ๋อแต่ travel card โอเค
สองล้าน
พันกว่าบาท
เจ็ดหมื่นแปดพันเองอะ
อันนี้หนึ่งตัว เอ้ย อันนี้สามตัว อันนี้หนึ่งตัว อันนี้สองตัว
มึงนับถูกใช่ปะ
กูจำได้ว่าแบงค์ห้าแสนอ่ะมันมากกว่าสี่
แล้วดูนี่
กูชอบคำว่ามันมากกว่าสี่ไหม
<laughs> ในการซื้อ วันแรก
จำไม่เพราะ
เวียดนามวันแรก
จำได้ว่าเหมือน
แบงค์ห้าแสนมันสีอะไรสีฟ้า
เก้าตัว
ฟ้า
อ่ะ
แล้วอีกสามวันฉันจะอยู่ยังไงตังค์ฉันหายไปหมดแล้วเกินครึ่งแน่นอน
มันอาจจะเป็นแบงค์ห้าหมื่นสีฟ้าหรือเปล่า
ห้าหมื่นมันสี
ฮะ
อ่ะกลับมาดูอยู่
สีอะไรวะเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นมีอะไรขึ้น
อ่ะเรา
สี
เลย
มารอดูบทสรุปอีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไง
สีแดงปะ
สรุปแล้ว
เหลือช้อปปิ้งเสื้อผ้า
เราก็หาเงินไม่เจอ
ซื้อ
จำไม่ได้
มึงไม่ต่อขนตาใช่ไหม
ไม่ต่อไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย
อ่ามีช้อปปิ้ง
เดี๋ยว
พูดดีๆไหม
เดี๋ยวมันเหลือช็อปสรุปกองกลางอันเนี้ยไม่รวมคาเฟ่ถูกไหม
ถูก ไม่รวมคาเฟ่
ต่อจากเนี้ยจะไม่รวมคาเฟ่ถูกไหมจะกินใครกิน
ถูก
อ่าอ่า
มันอ่ะโอเคเท่ากับว่า
กูไม่แดกแล้วคาเฟ่อะ
ไม่จริงพรุ่งนี้ตัวดีเลย
ไม่ได้
กูจะรอดู
ร้านสวยด้วย
อีแอลอีดีมากเลยนะ
ว้าว เอาแมงเพื่อนยูที่หมายเลย
สรุป สรุปทริปคือขาดขั้นต่ำร้านเสื้อผ้าอีกสามสิบเอ็ดล้านที่จะต้องไปช้อปปิ้ง
อืม
ขาดอีออนที่จะต้องไปซื้อของฝากใช่ไหมแล้วก็ขาดคาเฟ่ที่จะต้องไปอีก
ของฝาก
มากมายก่ายกอง
แม่เย็ดดูกันนะหนึ่งสองคาเฟ่อีกประมาณแปดล้าน
แม่เย็ด
แปดร้านค้ากับช้อปปิ้งอีกสามสิบเอ็ดร้านค้า
เออ ขั้นต่ำสามสิบเอ็ดร้านค้า
มึงแต่ว่า
แล้วก็ของฝากอีกหนึ่งล้านแล้วตอนนี้วันเนี้ยเรามาแล้วหนึ่งวัน
ยังไม่รวมร้านของ ของฝากอีกจุดหนึ่ง
เหลืออีกสามวัน
หมดแล้วตัง
แล้วเงินสิบล้านกูหมดไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สองล้านกับอีกสามวัน
สองล้านก็เท่าไหร่สามพัน
ใช้ให้คุ้ม ประมาณประมาณ
มึงมีตังค์แค่สามพันอ่ะไม่พอหรอกไอ้เหี้ยแลกเพิ่ม
ไม่แลก
ทราเวลการ์ด
กูกูจะใช้แค่นี้ กูไม่ใช้ travel card กูจะใช้แค่นี้
กูจะใช้เธอ
กูไม่พาไปแลกอีกรอบแล้วนะกูพาไปแลกรอบเดียวนะเพราะว่าเดอะพิซซ่ามันอยู่ตรงตลาดเบนถันแล้วจุดแรกมันคืออยู่ตลาดเบนถัน
ก็คือมีแค่ตรงนั้น
อ่ะกูแลกก็ได้จบ
เออเท่าไหร่แค่นั้นแหละดอก
พันเดียว
พันเดียวได้เท่าไหร่
พันเดียวได้พันห้า
กี่แสน
ล้านดอง ล้านดอง
ล้านหนึ่งเหรอ
ร้านดองประมาณร้านดอง
ล้านดองประมาณล้านสองดองอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าสามพันมันได้สองล้านดอง
ชัวร์นะ
ก็ประมาณล้านห้า
ไม่ชัวร์
เออ
มึงกูบอกว่ากู
เพื่อน ดูเพื่อนแต่ละคนนะ
ร้านเสื้อสมมติที่มึงเห็นวันเนี้ยมันคือแค่ครึ่งมันคือแค่หนึ่งในสามนะเว้ยมึงยังได้ไปเก้าชุดอะเออแล้วมันยังเหลืออีกที่มึงต้องช้อปปิ้งอะมึงคิดว่า
จริงเหรอ
ในอพาร์ตเมนต์อะเยอะมากเลยใช่ไหม
มึงอดจะแบบ เอออพาร์ตเมนต์อะคาเฟ่ทั้งตึก
เออ ทางตึก
ตึกหนึ่งมันไม่ได้มีแค่สองห้องแม่เจ้าอีสัตว์อพาร์ตเมนต์
สวยด้วย เออมันเป็นตึกเลยนะเว้ย
อีเหี้ยเอาไง
ผม
แล้วมึงคิดดูถ้าสมมติว่าพวกกูสามคนเหลือตังค์ช้อปปิ้งกูก็ช็อปกันกระหน่ำแล้วมึงก็ยืนต้อยๆถือของให้พวกกูเงี้ยล่ะรู้สึกไงแล้วมึง
ใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้มึงจ้างกูถือก็ได้กูเผื่อมันจะได้รายได้เพิ่ม
บอกบ่จ้างบ่จ้างบ่จ้างคนบ่มีตังค์ก็คือบ่มีตังค์มาเอาตังค์อะไรจากกูพวกกูมีเงินดองมึงไม่มีเงินดองจ้าเอาไหมจะได้ไหม
แลกแลกกันแลก
เท่าไหร่
จบ
ห้าพัน
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ก็เท่าไปฝ้ายเหรอ ห้าล้านห้า
ได้ห้าล้านห้าอะไรเหรอสามล้านห้าห้าพันได้สามล้านห้า
ใช่ไหม
ฮะ
แลกห้าพันบาทไทยอะได้สามล้านห้าดอง
ห้าพันบาทไทย
ห้าพันบาทไทยแลกได้สามล้านห้าดองห้า
อ่ะแล้วเจที่ตอนแรกบอกห้าพันบาท
สามล้านห้าเพราะว่าเพิ่งแลกมาดูแต่ละคน
ทำไมเจคิดมาห้าล้านห้าวะ
ไม่กูไม่ได้คิด
ทุกคนคือแบบ
ใครคิดให้วะ
ไม่กูบอก
พวกมึงอะคิด
มันหมดเงินไปไวมาก
กูบอกว่าสามพันจะได้สองล้าน
เพราะว่าสติแตกเป็นผู้หญิงอ่ะมันเจอของสวยๆงามๆแล้วซึ่งแบบ cutting มันดีมาก
แล้วกูบอกว่ากูได้ห้าพัน แล้วอยู่ๆมึงก็บอกว่าอีกห้าเป็นห้าล้านห้ามึงก็เขียน
มันถูกกว่าไทยแบบเยอะมาก ทั้งคุณภาพทั้งราคาก็
อ่ะสรุปต้องได้เท่าไหร่
ห้าล้านห้าไม่ไฟต้องแลก
เลยแบบ
เออ
ฟาดมันเยอะแล้วก็ตั้งใจว่าครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งที่แบบช้อปปิ้งครั้งใหญ่ที่สุดแล้วจะไม่ช็อปอีกต่อไปอีกประมาณห้าปีข้างหน้า
แล้วมึงต้องจ่ายดอง
ก็จะใช้แบบทุกคนก็จะเห็นชุดเหล่านี้วนๆๆๆๆอยู่ในห้าปีนี้ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเงินกูหมดแล้วเหลือสองล้าน
แล้วมึงอยู่เฉยๆกันดิ
มองค่ะ มองค่ะอ่ะต่อ
แล้วก็เลย ก็ไม่อยากใช้เงินเกิน แต่มันแบบไม่มีทางที่เราจะอดใจได้หรอกเนาะใช่ไหมกับคาเฟ่ตั้งอีกสามสิบเอ็ดล้าน
พวกกูอดใจได้มึงอะไม่คิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบเอ็ดล้านนี่กี่วัน
สี่วันสามคืน
เหลืออีกสามวัน
อ๋อหมายถึงอีกสามวัน
สามวัน
ไม่สามวันนี่ก็คือช็อปร้านละสิบวันถูกไหม
ล้านล้านละสิบล้านล้านละสิบล้านหรือเปล่า
วันละสิบล้าน
อ่ะวันละสิบร้านค้าถูกปะถูกไหมเฟิร์น
เออ
ใช่ไหมถูกไหม
วันละเท่าไหร่นะ
วันละสิบร้านค้า
ไม่วันแรกวันที่สองอุ้ยเกินสิบห้ายี่สิบแล้วเหรอ
อ่ะอีกทีอ่ะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตพรุ่งนี้
สามสิบแล้วว่า
วันนี้คือ
ต้องได้ห้าล้านห้าเนี่ยคือห้าพันถูกไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง รอบนี้ตื่นตีสี่นะคะมาเจอกัน
เออเท่ากับว่ามึงอะแลกเนี่ย
แล้วตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว
แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบนะเนี่ยหมด
อีกแค่สี่ชั่วโมงก็คือจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวนะ
ยังแก้ปัญหากันไม่จบเลยภายในแค่
ใช่ไหมถูกปะ
ห้าล้านห้าคูณศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่แปดเนี่ย
วันนี้ แล้วยังเหลืออีกสามวันเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ
ก็อันนี้ก็สามพันแล้ว